แล้วครับบาดนี้พอหมูใหญ่เลยครับ
กันเลย หมูบักใหญ่เลย
มาเลย เอาเลยเลยคนละทางเลย เก็บคนละทางเก็บคนละทาง
บ่เฒ่าได้นี่งามได้นี่
งาม เฮ้ย พออีกแล้วครับโอ้งามเลยเนาะ
จูงเนาะ แม่นจ้ะอู้หา
โอ้ยงามเลยครับ
อู้หา
ต้องเอาเลิกแห้งก็ได้แล้ว กินยาก โอ้โหจุ่มงามแห้ง โอ้ยจุ่มงามเลยเนาะ
จุ่มใหญ่แฮง
นี่ออกไปทางไหนนี่
หาหมู่คนดีว่าแล้วนะ
มันสิออกหลายๆโอ้ขา มันใหญ่มากมองเล็กๆน้อยๆเนาะ
โอ้ยดอกงามแฮง
พอแล้วครับไป
เข้ามาประมาณเลยเนาะ
เมนครับ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเห็ดปวกกิ๊กครับ โอ้ดอกงามๆนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นออกห่างกันเนี่ยเนาะ
ดอกกำลังงามเลย หาเบิ่ง
หาเบิ่งขามันใหญ่ออกไป
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
วันเสาร์วันที่2 ตุลาเนาะ
แม่นครับ
ตุลา6เด้อจ้ะวันนี้วันสนองพาพี่น้องเขาเลาะปลาเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ้านสนองตัวไก่เนี่ยเด้อจ้ะมื้อนี้เฮามาที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ
แม่น ครับ แม่นครับ
มาบ้านน้องกานิกา Channel นะจ้ะ
ครับ
มารอหาเห็ดปวกน้ำหนองเนาะ
แม่นครับ
หลังจากเขาหยุดไป2 มื้อเนาะเมื่อวานเขาก็เฮ็ดลงทานเนาะ
ครับ
มื้อนี้เขาก็เลยมาเขาปลากับน้องแปงเนาะจ้ะ ก็ไปลุ้นไปตามบ้างจ้าว่ามื้อนี้บ้านสนองสิมาปานใดเนาะ
แม่นครับ ครับ
สิมีเห็ดปวกให้เขากินห้องงัดวะนะจ้ะ
แม่น
ไปกันเลยจ้า
กันเลยครับ
พอแล้วครับไป
เข้ามาประมาณเลยเนาะ
เมนครับ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเห็ดปวกกิ๊กครับ โอ้ดอกงามๆนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นออกห่างกันเนี่ยเนาะ
นี่ แม่นจ้ะ
แต่ว่าออกใหญ่กันไปอยู่ครับ มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออีคำเพง
มาเด้อพอแล้วเด้อ มาหาเบิ้งมาหาเบิ้ง
โอ้ย มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ
พี่
ดินมันบ่แม่นทรายล้วนเนาะจะเป็นดินแนวไหนเนาะ
แม่ เป็นดินหากใหม่เพิ่นหลาย
อยู่นี่อยู่นี่ ดอกกำลังงามเลย หาเบิ่ง
หาเบิ่งขามันยายออกไปหอด มันสิล่มเด้อ
โอเคปลานี่ ลกมาก
ปลาหกแห้งครับ ที่ บ่สามารถสิถ่ายพี่น้องเบิ่งได้เบิดชุดเนาะเพราะว่าต้องคอยถ่ายไปครับเพิ่นหก งัดแล้ว
งัดแล้วแต่ไม่เยอะหรอกหาเบิ่งอีละมันกำลังดอกกำลังพอดีเลย
กำลังงะ
กำลังงาม โอ้ยแตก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 
แต่ว่าเพิ่นออกห่างกันนี่ หาไปเบิ่งข้างพุ่น
หาเบิ่งหามันไม่มูมัน
มีบ่ ดอกงามๆเลย <laughs> มามามา <laughs> กิมแล้วกิมแล้ว
ยิ้มเลยเด้อ
มานแล้วมานแล้ว
โอ้ออกมาเถอะ ฟรีสไตล์เลยช่องบ่าวลานนี่นอนบ่าวลานเนาะ
โอ้คือโฟกัสแต่กล่องอะไร
โฟกัสกับให้ดูโฟกัสที่ละ
เนี่ยฝนไหนๆ เอาไปนำก็บ่ได้ครับ เอาได้ผู้หนึงผู้หนึงเขาบ่ได้
เดี๋ยวเราอีกเนาะ
อ๋อนั่นดอกนึงเห็นบ่
เฮ้ย
นั่น
ใช่หรอ
เนี่ยไปแต่พี่ยังเห็นอยู่โอ้เนี่ยไปอีก
มาแล้วมา
พี่ทั้งพี่ทั้งนี่เราต้นไม้เออนี่เออที่ปลายเสียม
มีปลายเสียม
เออนั่นเออ
ใช่หรอเป๊ะ
นั่นละนั่นปลายเสียมมันเออนั่นโอ้หัก
เฮ้ยนี่ ฮะฮะฮะ
ฮักแล้วโอ้ย
วันฮะ
ตีกะตีหอแห่
วันฮะโอ้งามแห่งเปียง
ห้องนี้
หาหาอีหละฮะ
ยังมันเบิดครับ แต่ว่าป่าหกแห้งเนี่ยครับ
โอเคเนาะ เก็บเลยเก็บเลยเปียง
สองดอก เฮ้ยเอาเลยครับบาทนี้พอหมูใหญ่เลยครับ
เก็บเลยมาเก็บกันเลย หมูบังใหญ่เลย
มาเลย เอาเลยเลยคนละทางเด้อ เก็บคนละทางเก็บคนละทาง
บ่เถาได้นี่งามได้นี่
งาม เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีผู้ใดล่ะนี่
สวัสดีคร
สวัสดี
โอ้
ับ
ค่ะ
ยมัวแต่เก็บเห็ดอยู่พี่น้องเลย
มื้อ นี้มาไกลครับมื้อนี้
มาใกล้เพิ่นขึ้นหอดน้องหอดนุ่งเพิ่นว่า
วันนี้มาหาน้องมื้อนี้
ครับมาเล่นน้ำนองครับมื้อนี้
เอ้ยเพิ่นหมานเลยเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยได้สองหมู่ของเพิ่นเลยเด้อนี่
มาครับ เฮ้ยปุ่น
มาไปกินข้างหลังผุน
ไป
โอ้ย
หมูใหญ่แห้ง
ปุ่นทั้งปุ่นยัง
พี่เดี๋ยวพาพี่น้องมาเมืองก่อน
ไปเลยเต็มโพนเลย
โอ้ยไงครับพี่น้องมึ
เฮ้ยไป
งครับ
ลาไปเรื่อยๆเขาจะมาเก็บก่อน
นี่ครับ
ไปแล้วก็จะไม่ยาก
ปุ่นไปทั้งปุ่น อ้อมโพนทั้งปุ่น
หลายอีได้เปลี่ยนว่าได้บอกเลยกระสากอยู่
ปุ่น
เออมัน
เก็บไปเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บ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 ไว้
พี่อันนี้บอกล่างให้ดีๆได้ทีนี้
เดี๋ยว เอาแล้วหนามไปจะอายไปเฮ็ดเนาะมันมุนเหมือดเลยเขาว่าเขาบอกเอามาเขาถึงเขามา
เฮ้ยครับ
เดี๋ยวนะ
เหยียบได้หนิ
ใหญ่ไปเลยครับ บานก็งามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
บานก็ยังแข็งอยู่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อมื้อนี้กับพาพี่น้องเขาโคกเขาปลาเนาะค่ะหาเห็ด
อ๋อ
ไปพี่น้องเขาน้องบัวคือเก่า สิมานบ่มานแต่กะมาแล้วล่ะค่ะนี่หมู่ใหญ่แห้ง
นะยังไงครับคนละเครื่องกับไอ้ายครับ
คนละครึ่งกับอ้าย
นะ
มื้อนี้มากับไอ้ล้านครับเอ๋น้องเด้อเพิ่น
บาลานนอนหน้าครับมื้อนี้
แม่นจ้ะเพิ่นอยากมาหานำเนาะ
แต่ว่าเมื่อคืนเพิ่นบ่ได้นอนครับ
เมื่อคืนเพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นนอนบ่หลับ
เพิ่นปาหน้าไว้เพิ่นมานอนบ้านครับเมื่อคืน
นอนบ้านมานอนบ้านสิครับ นี่โอ้ยครับผม
เพิ่นบ่ได้นอนอยู่หน้าเนาะมานอนเฮือน
งั้น
ครับครับ
โอ้โอ้บ่แม่นนอนเลย
มือเล็กครับ
นี่ครับ ได้ไปเลยครับ
มือเล็กแหกหมานบ้าน
โอ้
ครับ
ยบานก็งามอยู่โอ้ย
ไม่สวยครับ นี่ครับ
ยอดเลยครับ
อู้ยมึงใหญ่แห้งเดินพี่น้อง
หมูใหญ่ครับ
โอ้ยอีหลี
แปะพัน
แต่แม่นเก็บคนเดียวก็ติดตาครับพี่น้อง
แปะพัน
พัดกีบ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันต้องเลือกด้วยไอ้
ดึงเอาเลย
ต้องเลือกก่อน เพราะว่าฝนตกใจเนาะหมู่ว่านยางบ่
ออกฝนมาตกใส่ไข่เลยเนาะ
ถือแค่ยางสองคนจังซี่ละมันก็บ่ถือถือแน่บ่ถือแน่
แม่น ฝนตกครับ เอาได้เอาได้เขาก็เอา
นี่ ได้เลยก็บอกเด้อจ้ะพี่น้อง พอเอาไปก็กินมาได้เนาะ
แม่น
ปล่อยเป็นเชื้อในป่า
เลือกก่อน
ขาเขาก็จะไปเอายาวแห้งเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นดอกบานเพิ่นก็สิเอาย่างบ่ได้ครับขาเพิ่น
เป็นหนอน
เอาไปเสือกันเลยแล้ว
ยังอีกเด้อครับเดี๋ยว
เออเก็บไปเสือก็ได้
ให้มาด้านเป็นเนียมไหมครับ
นอนเก่ง
เราได้ก่อน
เอาเลยเก็บเลย
เอาเลย
บ่
เอา
เก็บเก็บเก็บ
เก็บน้ำกันนั่นละ
ฟังพี่เจ้าฟังพี่
เดี๋ยว
เออไป
ไป เอาคนละฟัง
โอ้หมูอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้อง
นี่ครับ เก็บน้ำกันครับผม
ขามันเอาไว้เลยมันหนอนเอากินเลย
โอ้ดอกงามเนี่ยค่ะ
นี่
บานแข็งๆอยู่เด้อจ้ะ
ตัดให้แน่
หมูเบิดเลยครับหมูนี่
จับก็บ่ได้
ดอกได้ก็เอาเนาะ
นี่เอาดึงเอาเลย
อันนี้
ได้บ่
บ่ดอกตัวนี้
อ่อนแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่
โอ้มาถือฝนนี่เลยเบิดทุกดอกเลยเนาะ
แม่นฝนตกค่ำเพิ่นครับ
ฝนนี่ก็บ่จะขวบเนี่ย ตกเสียขวบ
ตัวคือหยัง
โอ้ปุ่น
เดี๋ยวจะปุ่นเขาจะไปเลือกเอา
ดอกคือก็ได้ฝนก็ได้
เนี่ยบ่พอเลยครับ
นักปวดเห็นยังเนาะพี่โอ้ย
ผู้ใดบ่เห็นหยังบ่ ผมบ่มีเบี้ย
อยู่ในป่าดงดิบกนิกา Chanel ค่ะ มึงเงียว
กาครับ
เดี๋ยวก็เด้ออายเดี๋ยวก็เด้อ
เอาเกมเลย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  บานอีกแล้วครับ
บานอีกแล้วติ
ม่วนเอาบ่ได้ก็หลายครับ
เอา
เอา อย่างเนาะ
ขาดสากเครื่อง
พี่ครับพี่ทั้งพี่
ไปไปก่อน
พี่
โอ้ยเดี๋ยว เอาดอกกันเด้อ
เอาเลยเอาเลย นี่ครับ โอ้
มันฝนมาตกใส่
ฝนมาตกใส่ก็สิงามอยู่ครับ
แม่นจ้ะอันนี้ก็แข็งอยู่นี่ แข็งดีอยู่เนาะ
แม่นดอกคนนี้ขาวครับ ออกยายม่วนม่วนให้ข้างหลังคนที่เป็นเถา
จะได้เนาะ
ยายไปถึงครับ
เอาแกงไหนอยู่
ยาย
ยังดีเลยละบ้าล่ะ
ดอกแข็งขาว
ขาวดี มีดอกด้วย เอาดอก
ถึงสลายเนาะ
ให้เพิ่งไหว
<laughs> สลายเพิ่งไหว
ให้เพิ่งไหว ออกบ่หลายเนาะ
นี่
นี่บ่ได้ดอก
โอ้ยเอาบ่ได้เท่าแล้ว
นี่เอานี่อยู่สวยๆอยู่
พออีกแล้วครับโอ้งามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยงามเลยครับ
โอ้ฮักฮัก
ต้องเอาเลิกแห้งไปได้แล้วกินยาก
คือหกสิเนาะ เนี่ยไม่กล่องโมหกด้วยแต่ว่าสนองนี่เขาหยาแค่ ฮัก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 
ครับยังมีผลอีกเดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ จุ่มงามแห้ง เนาะ ยังบ่เบิดครับยังบ่เบิด จุ่มงามเนาะ
จุ่มงามแห้ง
ออกไปทางไหน
หาหมูคนเดียว
สิออกหลายๆโอ้ขา ครับ หาบางมุมอีกก่อน โอ้ออกมีไตขอนไตเหอะเด้อครับเอายากนี่ เอาไปท้ายน้ำกับบ่ได้
ตัวสนุกก็ยังออกยากเลย
ออกไปทางไหนกันเนาะ นี่ล่ามไปทางหุ่นอีกหม้อมวยใหญ่เลย
โอ้ยเด้อจ้ะเอายากเนี่ย อุ๊บ พวกนี้ไม่เหอะเนาะ กิ่งบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่า เสียบ่ได้จ้ะโอ้โอ้เสียดายดิ นี่เรานั่งบ้านละ
บ่เห็น
จุ่มมันยังแห้งดอก
น้องดึงทีนี้เรา
โอ้ยขาดจ้ะ
ย้ายมากมองเล็กๆน้อยๆเนาะ
โอ้ยดอกงามแห้ง
แต่ว่าดอกงามดีครับ
ขาใหญ่ขายาวแห้งจ้ะ
แข็งๆอยู่เนาะ
นี่จ้ะ
ปุ่นถ้าปุ่นเอาได้บ่
เมื่อกี้กับตาซะน้องด้วย
ออกห่างนี่
โอ้โห
ก็สิ บางเลยเด้อครับเพราะว่าเขาไปน้ำกันมาไหนเนาะ
โอเคป่านี่เนาะ
แม่นครับพื้นที่มันก็หกแห้งแสงแดดก็ส่องแน่ครับ ครับ ออกย้ายเป็นหมองเล็กน้อยเนาะ ดอกงามนี่เนาะ
นี่จ้ะ
ขาไก่
ใหญ่เนาะ
ขาไก่ยาวครับ แต่ว่าเพิ่นออกบ่หนาครับ แต่ว่าก็ออกยายไปอยู่พี่
โอ้ก็ได้เก็บอยู่
พี่
งาม
ดอกงามเลยครับ
มีหมู่อยู่แต่ว่าพนังบ่จุ่มกันซื่อ
พี่พี่พี่จุ่ม กินอยู่กินอยู่นั่งกิน เดี๋ยวไปเอาอีกครับยังมันเบิด ดอกกำลังบานพอดีเนาะ ได้เติบเลยเนาะ
นี่จ้ะ เดี๋ยวเป็นแกงอยู่ด้วยนี่
นี่ ไปครับเราหาเพิ่งอีกครับ
นี่ยังไง
เห็ดปวกเลยนี่
บ่ บ่บาลาน
เห็ดปวก ครับ พาพี่พาน้องย่างไปหารถแล้วครับ นี่ครับประมาณเห็ดปวกดอกงามๆเลยครับมัน ป่านี่แต่ว่าป่านี่หายากแห้งครับหก มันครับมากับ กันกา Chanel กับบาวิดครับ มันมาไกลครับมาสุรินทร์ครับ มา รัตนะ ไป คุณสาวนงเป็นยางคุณครับไป สาวนงยางไปหารถเท่าไป เดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เขาได้เข้ามาวันนี้ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เขาได้เข้ามาวันนี้ครับ
เห็ดป่านี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบ้านเนาะขาใหญ่ขางามแห้งจ้ะเพราะมันเห็ดปวกใหญ่เนาะ
แม่นครับ ครับดอกบานกับบานงามอยู่ครับ
แม่นจ้ะเขาก็พออยู่2-3หมู่อยู่เนาะแต่ว่าก็หมู่บ่ใหญ่แห้งนะจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้วันสนองพาพี่น้องมาจังหวัดสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ
อำเภอรัตนะบ่
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัว บ้านหนองบัวตำบลเบิด อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์ค่ะเนาะมาหาน้องกนิกา Chanel เนาะ
แม่น
มาเล่นมายามน้องเนาะจ้ะกับหมานอยู่เนาะ
แม่นครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
เห็ดเพราะว่าเห็ดปวกเพิ่นก็ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
มันก็เริ่มเป็นดอกบานเริ่มสิไหวแล้วครับ
แต่ว่าก็ยังงามดีอยู่เนาะ
แม่นครับ
สมบูรณ์ดีแห้งจ้ะขาวอ้วนๆเลย
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวราญนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อที่รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบ่าวราญสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์และทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ ก็จังพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ่าวราญสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า